เห็นแต่เสือเห็นนะครับเรียบร้อยอีแล้ว อู้ ตัวนี้เมิดเทิกทุกคน นี่ อ๋อตัว หนูเติบกว่านี้กะ ไม่ได้ลายเลยทุกคนได้แต่ซ้ำนี่ลายๆหนู นี่หนูผูกบ้าตัว กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกคู่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแสงคนบ้านป่า มื้อนี้กะ จะพาทุกคนไปยามละกับทุกคน มื้อที่สองเลยเฮามายามละกับนี่ ชุดก่อนนี่ได้อ่า สี่ตัวทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเบิ่งนำกันทุกคนว่าเฮาเยอะ มันนูจักโตมื้อนี้เชื่อกะ สวนมันทุกคนเลย นี่ สวนมันแล้วก็ แคมเซทุกคน นี่ ไปเดี๋ยวเราไปหับไปชมกันทุกคน ว่าเราจะได้นูจักโตไหมนี่ รุ่นล่างทำอิฐทุกคน ฮะ อู้ถืออีแล้วทุกคน เด้ นูตัวหาว โอ้ล่างทำอิฐกระถือโลด เด้ นี่ มันต้องหาวตัวนี้มีเติบไปเลยเว้ย มาแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวเราเก็บก่อนทุกคน ตัวแรกแหงมาน อ่า ยามล่างทีหนึ่งเลยทุกคนเรามารุ่นล่างที่สองอีก เย็ด ล่างที่สองก็เรียบร้อยทุกคน หมดขึ้นแล้ว นี่ โอ้ตัวนี้ตัวแม่ทุกคน นี่ หนีบโฮเลยนี่ โอ้ตัว ใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวแม่ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปหายามล่างที่สามต่อทุกคนเจออยู่กงไม้วันนี้ สองตัวเลยทุกคน สองลางเรียงกันเลย ไปเดี๋ยวเราเก็บก่อน เสืออยู่กงไม้ นี่เอาไม้เบอร์ต้องโกยไว้ เห็นแต่เสือเห็นนะครับเรียบร้อยอีแล้ว อู้ ตัวนี้เมิดเทิกทุกคน นี่ อ๋อตัว กล้วยกันยังขาเลยทุกคน มันทึกเลยตัวนี้ นี่เราซื้อบอลเราซื้อนี่ แปะนี่เลยนี่ อ๋อตัวดูตรงขาวนี่ มันทึกเลยเบื้องหำ ตรงๆเลยทุกคน กระตัวเฮาสวยมันนี่ตัวนี้ทุกคน ไป เดี๋ยวพยายามล้างที่สี่ต่อสามล้างถือเลนกันเลยโอ้คักอยู่อย่ามากลับวันนี้ทุกคน อ๋อตัวไปไป เสือกับห้างกันไล่เติบเสือกัน เพราะว่าอากำเฮา สิบล้างทุกคน เดี๋ยวเฮาซื้อกันห่างๆห่างๆ สบายยาม มันยังไปไกลแน่ทุกคน คันว่าอากาศร้ายนี่โอ้ ถือว่าเฮาซื้อที่ที่ เจ้าของมันคักๆแน่นี่ ได้คือกันทุกคน ไป ยามไปสี่ล้างไป ล้างที่สี่ทุกคนอู้ติ๊งติ๊งติ๊งทุกคน เด้เด้เด้ อู้หนูพุกทุกคนเลย อ๋อตัวยังเป็นตัวนี้ นี่ อู้ ตัวดำปี้เลย แกก่อนแกก่อน อู้ดินี่นี่นี่ โอ้เตะ อู้นี่ตีนทุกคนนะ ใครแต่มีแกกลับไปนี่โอ้เตะ กระตูมันคักคักคักทุกคน พอเตะ โอ้ ตัวใหญ่อีหลีทุกคนตัวนี้ ถือว่า ใหญ่สมควรอยู่ซ้ำนี่หนูเติบกว่านี้กะ ไม่ได้ลายเลยทุกคนได้แต่ซ้ำนี่ลายๆหนู นี่หนูผูกบ้าเตะ เดี๋ยวเราเก็บก่อนทุกคนเดี๋ยวเราไปยามล้าง ที่ห้ามานี่ ไปเก็บจะทงก่อน สี่ลางเดี๋ยวหนูสี่โตทุกคนโอ้ คักลีมือนี้เสอะ มือนี้บอแซงมาแล้ว อู้อู้ ไก่ป่าทุกคน อู้ สามโตเลยไก่ป่า เอาให้กินตอนเช้าทุกคน บ่แซงมีถือปืนหมามือนี้ โอ้ ตัวง่ายนี่ตัวผู้ทุกคนไก่ป่า ไปเดี๋ยวเราไปยามมากำเขาทุกคน นี่ ฮอตบาเซอร์ดิเบอร์ตัวโกยสองเบอร์ เซอร์ก็ห่างกันเติบห่างกัน โอ้ ล้างหนึ่ง ถือคือคือคือเก่าทุกคนเลย นะ ถือนูโก้เอง เดี๋ยวเก็บก่อนทุกคน หอนปัดเสืออีกแล้ว เรียบร้อยทุกคน นี่ อู้ คัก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  เด้ นี่ตัวอุสวยเลย คักคักนู้นนี่ เดี๋ยวเก็บก่อน นี่ทุกคน โอ้ตัว หางกุดแหละนูตัวนี้ นี่ มานมาทุกคน สามสี่สี่ตัวนี้ทุกคน ไปเดี๋ยวเก็บก่อน เบอร์ตัวโกย โอ้มีทื่อทุกคน นี่ งายปังงางอยู่อากับถือตะโกยมีทื่อ นูซ้ำ เดี๋ยวเก็บก่อนทุกคน ยัง ยังล้างสุดท้ายทุกคน ล้างหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งล้างสุดท้ายนำกันทุกคน เสืออยู่อ่าห้วยโผน พอดีทางมันลงอ่าโซนยังบวงครับ โซนมันต้น ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน หลังสุดท้ายท้ายชุด สิมานหรือบ่ เดี๋ยวเราซื้อบอลนั้นทุกคน นี่เบอร์โกยเขามาอีกแล้ว ย่องเข้าไปย่องเข้าไป มีทื่อทุกคนอู้ ปอตัว ของพระคักหนึ่งตัวนี้ฮะ นี่ อ๋อตัวเบื้องทางทางมันไป นี่เห็นบ่ โอ้ตัว กับโซนมัน ห้วยผุนมันลงมาทาง มีทื่อเหมือนโอ้ตัว กลางคักๆมันมีทื่อทุกคนไปล่างสุดท้ายเราจับก่อน อากับซีล่างหนึ่งทุกคน หนูแก่ไปไม่ได้หาซ้ำมากัน สองคน ไปเดี๋ยวเราไปหาอากับอีกก่อน กลับไปหาอากับ นี่ทาง นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้ามือทางลงสี ทางนี้ก็ทางขึ้นถึงพวก บอนเฮาไปก้านเมืองทุกคน ทางนี้ ออกไปพุ่นสองทาง ไปเดี๋ยวเราไปหากลับต่อทุกคน นี่ ฮอดเทงนะ หากับไม่เห็นนี่แล้วกลับนี่ นี่ บอลเฮาเสือนี่ กุ้ยนี่ เห็นแต่กุ้ย มีเห็นอากลับนี่ กำมังแล้ว นะครับมือมือเสื้อก็สีแดงทุกคน ได้แนวเอาไปแล้วตัวนี้ มีเห็นทุกคนเลย เดี๋ยวเราท่าบาเบิ้ลมาห้าซอยจะหน่อยนี่ ว่าจะเห็นบ่ทุกคน เนี่ย ฮัลโหล ไปไก่ลี นี่นะผูกกันนี่นะ เสือวันนี้ ผูกเท่านี้ผูกกะ โอ้ เดี๋ยวถ้าบาเปิ้ลมาหาซอยก่อน หาผู้เดียวไม่เห็นดอก หนูผูกนี่ตีนก็ยังอยู่นี่นี่เปิ้ลมีอยู่วะ ผลเลยมาเดี๋ยวเรามา เบิ่งนู่กันบัดนี้ จักตัววะ ท่อรถจังสบาย เลือดเต็มเลือดนูพุกออกหากระห้ามันยังเป็น ห้าโตทุกคน กับสิบล้างได้ห้าโต นี่หนูพุกตัวนี้ เติบกว่าหมู่เลยนี่ ตัวใดวะนี่ หนูตัวขาวนี่ ตัวนี้ตัวแม่ทุกคนเมื่อแม่ ยังมาซ้ำตัวนี้ตัวนี้หนูพุก ลูกมันนี่นี่ กันแม่มันนี่แห้งใหญ่ห้างนี่ ซ้ำกันเลยกับนิ้วก้อยนี่ ถือยังเป็นนี่ จอยทุกคนเลยมันไม่ได้กินอาหารเลยโตมัน มื้อนี้ก็ โอเคอยู่ทุกคน สิบล่างได้ห้าตัวเมื่อวานนี้เขาได้ สี่ตัว มื้อนี้ อากับเซ ล้างหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเรา มาหาอีกเทื่อนึง เดี๋ยวท้าบาเปิ้ลเพิ่นมาหาแหละ มาหาอีกเทื่อนึงทุกคน นี่ เสื้อสีแดงเหมือนอากำเฮาแต่ ล้างนี่เฮาเสื้อมันไม่พอก็เลยเฮาผู้ สีเขียวทุกคน อากลับมา ไปเดี๋ยวท้าบาเปิ้ลมาแหละยังหาอีกทุกคน นี่สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ โอเคอยู่ นี่ ได้อยู่เด้ พอได้ปิ้งกินทุกคน หางพวกไงนะ โอเคอยู่ ได้สองโหลแหละประมาณ สองหรือสามโหลนี่แหละทุกคน ต่อ คัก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  คันอากับเซนี่ มีคุ้มเลยทุกคนเลย ก็มันอากับซุมือนี่ก็แพงแน่ทุกคนล้าง ห้าพันกีบนะ ห้าสิบพันก็ได้แต่สิบล้างทุกคน นี่ โอเคอยู่มื้อนี้ ถือว่า ผ่านอยู่ทุกคน มื้อนี้มันๆยิ้มแน่หน่อยนึงมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อน <coughs> นี่ใส่ถุงเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ นี่ เต็มเลยถุง <laughs> ถุงใหญ่โพดทุกคนมันก็เลยเต็ม โอ้เทงกะ เมื่อคืนนี้มีคนมานอนว่าคือว่าผ้าห่มอย่างมือๆนี่ มอนแน่ทุกคน คัน มีเห็นนี่กะย่านบางทีคนเอาไปล้างนั้นทุกคน ย่านแม่นอยู่แหละ ก็มันเป็นอยู่ในแคมป์เซเมื่อวานนี้เจ้าของเขาก็มา อยู่เทงนี่ บางทีเขาเอาไปทุกคนเจ้าของเขามักเอาเด้อากับ ก็มันมันมันแพงแน่ทุกคนนะ อากับซุมือนี่ อู้เห็นเลยเห็นแล้วทุกคน เออวันนี้เอาเสื้อ พี่มันแกมา นี่ นี่ตะพูบอยู่อยู่ที่หลังเทงนี่ โอ้ นี่เห็นบ่ เสือกับมันดึงนะ จนไปทุกคนนี่นี่ หนีบชบมัน นี่ ไอเห็นเลย
โอ้หลัง
มีเห็นนี่เขาบอกรูปแล้วมือนี่ นี่ทุกคน หนีบชบมันเลย สปอร์ยังไม่เห็น นะ ดูโอเคอยู่มือนี่หกตัวทุกคน หกตัวเลยเหรอมื้อนี้ถือว่ามานทุกคนมีถือสี่ล่างมีถือยังเป็นเลย นี่ โอเคอยู่เว้ยมันแก่ไปเห็นบ่ มันขืนมันค่อยไปค่อยไปค่อยไปไกลทุกคนมันง่าย ไปเดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงก่อนซอยเลยทุกคนนี่ ล่างนี้ก็มันยังหาไม่เห็นทุกคน เสือมันนี่ เสือมันเป็นสีเขียวกับ คล้ายคือ คือไม้ทุกคนมันจังหายากหาไม่เห็นนะ สีแดงนะ สุดท้ายก็อ้าต่อเห็นจนได้ทุกคน ถือว่ามีรูปมือนี่ มานอยู่ กับเซก็คือว่ายังหาเห็น ถือว่า มานเฮาทุกคนถ้าหาไม่เห็นนี่ รูปอยู่ไปเดี๋ยวเฮาอยากไปหาหือก่อนทุกคน โอ้ยบ่เป็นมันหาอยู่หือเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนเตียวเขาทุกคน โซนเตียวโซน ปูเมน แปดเมื่อกระทาง นี่ก็เป็นโซนเมนทุกคน เป็นสัมปะหลัง ผ่าพุ่นกับแม่นมืดทุกคนแต่เหม็นมืดบ่
ตัวไหนสามตัว
หนูพุกตัวหนึ่ง สามตัวเรา ไป รับเผาวัน บรรยากาศยามเช้า มาเลยเลยทุกคน
ลุงมา
ฮะ
ลุงมาเพิ่มไปส่ง
ลุงเหรอ
ลุงเข้า
ได้หกตัวเฮอเปิ้ลตัวหนึ่ง ควาวห้าตัวมัน
ยันหมูยันเหนาเนาะยันมันเหนาเนาะ
เอาสี่ตัว อืม
พระพนายยันมันเหนา
มากับ
โอ้ก่อนบ่ โอ้น้ำผ้าบ่